สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการเข้าสู่แอปพลิเคชันของ แฟร์ดี และเข้าไปที่ระบบหลังบ้านนะคะ ซึ่งเป็นระบบ แฟร์ดีโบรคเกอร์ นั่นเองนะคะ ในระบบนี้ค่ะก็จะมีนะคะข้อมูลให้สมาชิกนะคะได้ศึกษาแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะคะเราดูวิธีการกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชัน แฟร์ดี แล้วนะคะ ให้เราค่ะนะคะก็กดมาที่นะคะหน้าแรกเลยนะคะหน้านี้นะคะ แล้วนะคะมาที่นะคะที่ปุ่มนะคะด้านบนตรงนี้นะคะด้านบนนะคะที่มีคำว่ารวยก่อนลอยกระทงอุ๊ยนะคะลอยกระทงค่ะ อันนี้นะคะนี่คือตัวอย่างนะคะ เราก็เลื่อนดูโปรโมชั่นต่างๆได้ค่ะ แล้วเราก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มที่รูปภาพนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปที่รูปภาพแล้วค่ะ ก็จะเป็นระบบนะคะบล็อกเกอร์หลังบ้านค่ะนะคะ จิ้มที่ปุ่มสามชั้นด้านบนค่ะนะคะ ก็จะมีนะคะวิดีโอสอนงานระบบคู่มือและบทความ ข้อมูลงานผ่อน การออกกรมธรรม์หน้าร้าน คู่มือการทำงาน ไฟล์ป้ายหน้าร้าน ซึ่งสมาชิกก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ ไปปริ้นหรือว่าสั่งพิมพ์ได้นะคะ วิดีโอ training แหล่งความรู้ข่าวสารโปรโมชั่น เทคนิคงานประกันภัย ระบบช่วยขายนะคะ ความรู้ประกันรถนะคะ บทความสื่อการตลาดสื่อการขายนะคะ ซึ่งก็มีข้อมูลต่างๆในการทำงานนะคะ รวมถึงเอกสารการทำงานตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ การระบบนะคะตัดบัตรเครดิตนะคะ เป็นแบบฟอร์มตัดบัตรเครดิต แบบฟอร์มการโอนโค้ด แบบฟอร์มการตรวจสภาพรถนะคะ ก็จะอยู่ในหน้านี้เช่นเดียวกันนะคะค่ะแล้วเราก็นะคะอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันเนาะนะคะ สมมุติว่านะคะสื่อในการขยายทีมเราลองกดเข้าไปเลยค่ะนะเมื่อกดเข้าไปนะคะ ระบบหลังบ้านนะคะก็จะมีนะคะโบชัวแผ่นพับนะคะ ภาพต่างๆให้เรานะคะเซฟไฟล์หรือดาวน์โหลดไฟล์ แล้วก็นำไปโพสต์ทำสื่อการตลาดได้เลยค่ะนะคะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วติดตามคลิปหน้าต่อไปค่ะ